สวัสดีค่ะพ้อกันอีกมื้อนึงละค่ะ มื้อนี้กะมาหาเลาะเบิ่งเห็ดผึ้งขมคือเก่าจ้า ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่ามาแต่เช้าแน่มื้อนี้หอดป่าละเด้อจ้า มื้อนี้มาหลายคนจ้ามื้อนี้ ทีมงานมาหลาย ตามลุ้นตามชมเบิ่งจ้า ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะ สิหมานคือมื้อวานบ่ไปไปกันเลยจ้า แล้วทีมงานของเฮา เข้าป่าแซวแล้ว ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้า
เดียนเดียนมาเอาหมานในตานี่
ดอกแรกแหกหมานมาแล้ว
เดียนมานี่นี่
ดอกบาน ดอกบาน
นี่นี่นี่มาเอาหมานในตานี่
บานอยู่แต่ว่าแข็งนี่
นี่นี่
นี่งามงาม
ใช่
นี่
อืม ใส่จะใส่อีก
นี่นี่
เออเป็นหมู่กัน
เอา
อ่ะเห็นบ่
โอ้ยอีเฒ่าเอ
เออโอ้ยมันคือ้
ย
เถาบ่ได้บ่ นี่ตัวนี้อ่อนอยู่นี่ขาวๆ
เด้อตัวนั้นขาวอยู่
เออ นี่ละลองหาเบิ่งมันมันบ่ค่อยเห็นง่ายปานใดเด้มันคือใบไม้
ตัวนี้ฮอดบ้านเฮาบ่นอนเอา
<laughs> เอาหมานใส่ตาก่อน หมานหมานเด้อ ดอกงามๆอีกแล้วจ้า พูดน่ะ อุ้ย
เฮ็ดคือแรง
โอ้ยอยู่ข้างนอกนี่เป็นตะมีเห็ดแต่ แถวนี้ไหม มันมีเสียอยู่ค่าอยู่เมื่อที่ออกไปหมดทุกเนาะ
อ๋อ
ใส่
นี่
ใส่เห็ดโอ้ย
<laughs>
เห็ดแรง
แตก แตกบ่ยอมนี่
มันถือกัน ถือแดดแล้วก็มาถือฝนเนาะ อืม
เอาได้บ่ล่ะอ่อน
ได้ได้ได้แข็งดี แข็งดีแข็งดีนี่แหละต้มแล้วงาม
พี่ไปง่ายที่เด้อไงแน่เฮือนพี่พี่พี่ไปง่ายที่กระด้องนี่เฮ้ย
พอมันหนึ่งงามๆจ้ะ
เรียน หมู่เพิ่นเข้าไปทางใน เพิ่นเข้าไปทางในหลายคน
โอ้ย สวยงามอีกแล้วจ้า
มามาฮอดต้นไม้ซุ่มๆเดี๋ยวก็ตรงมา
นี่สวยงามอีกแล้วจ้า โอ้ ดอกเดียวบ่มีหมูจักดอกบ่เตี้ย
เห็นสามแหละ
ปาดพี่น้อง สวยงามอีกแล้ว มื้อนี้เห็ดห่างแห้งแล้วจ้ะ หายากมื้อ อู้นี่ซ้อนกัน เอาหยากอะมันค่าหยาก อุ้ยหาดอกบ้าเตี้ยมึงนี่ เออ มันมันซ้อนๆกันอยู่ แต่ว่าดึงขึ้นยากมันค่าหยาก <laughs> ไอ้
นั่นนั่น
ใส่น่ะ
นั่น
เห็ดร่วมญาติตัวนี้
นั่นแม่น
อันละเห็ดร่วมญาติ
กูจักแล้วกูบ่ฮู้
โมเมนเห็ดอีหยังคือกองอันนั้นแท้
อีหยังกะสร้างทายเอามันเป็นวัชพืชชนิดนึง
โอ้ยคือกองอันนั้นแท้
กองหยังกะสร้าง เคยเห็นบ่
<laughs> วิแปลกเนาะ
เออ
กำลังเคยเห็น
ของบ่ค้างดอกนี่แม่ได้ยางงามอยู่นี่
กำลังเคยเห็นนี่
นั่นล่ะ
มันเป็นดอกไม้
เออ
เพราะว่ากำลังเห็นล่ะ
พี่น้องหูจักบ่นี่อีหยังนี่ คอมเมนต์มาบอกในเด้อพี่น้องนี่กำลังเห็นคือกัน
เก็บเพชรดีๆพ่อ
เออ พ่ออยู่ในป่าอยู่ค่ะ
บ่เคยเห็นเด้อแต่เก็บเพชรมา
พูดอ่ะมาเบิ่งมาเบิ่งนี่พี่อันแม่มัน อันนี้ลูกมันนี่สามอันแหล่ๆนี่อุ้มนี่ นี่ลูกมัน
อุ้ย
นี่ลูกนี่แม่
ปาดปิ่นไผไล่
เออเบิ่งเป็นหยังคุณ เออ เบิ่งเบิ่งลูกแม่เบิ่งลูกแม่ สามอัน ไป ผุ่นบาวแดงกับพ่อคือกัน
พ่อน้ำขาวบ่มามัน
บาวแดง บาวแดงพ่อเฮ็ดแล้วบาวแดงพ่อเฮ็ดแล้วมาเด้อขวัญเด้อขวัญบาวแดงมันหาหมูมัน นี่ ปาดแหล่งามคัก มาพ่อแม่เฮ็ดแล้วจ้า พ่อแม่เฮ็ดแล้วพี่น้อง ได้อยู่จ้า มื้อนี้เฮ็ดทางเด้อจ้าหายาก
มาเด้อพ่อเฮ็ดเราเด้มื้อนี้ เฮ็ดก็มีแต่ดอกซ้ำเจ้าของนี่ละเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งผุนพี่น้องเอ้ย
<laughs> บ่เป็นหยังไปต้มได้
เออ
เอาเลยเอาเลย
พ่อกันตอนเฒ่าเด้อนี่เด้อพ่อกันตอนเฒ่า เฒ่าก็เอาดอกเนาะ
เออเอาโหลดมันได้อยู่ได้นี่บ่เฒ่าได้นี่
ใส่อีก
ใส่ใส่อีกนี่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 
นี่
ป้า
นี่นี่
นี่เออนั่นแม่นเบิด
หลังมันดำ
เปลือปลาลาเออ
เฮ้ย
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเฒ่าเก่าถอกมันอึดมันอยาก
หายากเอาโพดเนาะมึง
หายากเอาโพดมื้อนี้
ย้ายผลอีกก่อน
เบิ่งโหลดเบิ่งโหลดนี่
พุ่น
คือหนาคนเก็บบ่เปลือปลาลาเออ
อันนี้เอาไปอันไหนๆเอาไปนี่
บ่ นั่นนั่นเบิ่งเด้องามบ่อ่ะ
งามงาม
ในตาได้หลายแล้วละ ใส่ใส่บัดนี้
นี่นี่นี่
เป็นจังไดน่ะ ได้บ่
อันนี้ก็คือกันนั่นละกับลูกกับหลานกับหมู่เดียวกันเนาะคอกเดียวกันเออ
ห่างกัน เฮ้ย
นั่นเห็นบ่
กันตอนเฒ่า
มีอีกบ่มืดไป
หาเบิ่ง
อ่ะ ซุ่มเดียวเนาะ
หายากได้แบบนี้บ่ค่อยเห็น ถือกระตา ถือกระตาน้ำคนกันแซวเหรอ <laughs> บ่พอเฮ็ดดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่หมานดอก เออย่างน้ำกลนกันแซวแล้วออกไปหารถล่ะ เห็ด ได้เครื่องตา เห็ดไหว้แล้วล่ะจ้ารอบนี้ พอรอบใหม่ อีกจักสองสามมื้อค่อยมาเลาะใหม่ อ่า เมื่อยเมื่อยเมื่อย เฮ้ยหายากเลยมื้อนี้ อ่าหมดสุดแล้วหมดสุดแล้ว เห็ดสิเป็นรุ่นนี้ละจ้านี่ ได้อยู่จ้างามอยู่ อืมก็เห็ดรุ่นนี้ล่ะมื้อนี้ ก็เห็ดบานล่ะระยะสุดท้ายล่ะมื้อนี้ โอ้มันก็อยู่หกแท้ อืม ข้าบ่อยู่จังสี่ก็บ่ย่างคนเนาะ มันก็เคี่ยวหมด พี่น้องก็หลายอยู่มื้อนี้แห่งสิบ่มีคนหมานปานใดดอก ลองเบิ่งเห็ด เห็ดมันหมดแล้ว
หมดรุ่นหมดรุ่น
มีอีกบ่ เมื่อยเมื่อย มื้อนี้ว่ามาแต่เช้าสิบ่เมื่อยบ่แม่นเด้มันบ่มีเห็ดมันเลยเมื่อย
ย่างไก่หัว
<laughs> โอ้ยอีกสองคนอยู่ทางผุนทีมงาน <laughs> แม่ก็ลูกเคียอยู่ทางผุน มามาบาวแดง
โอ้แดงได้หลายตัวว่ะ
หมานก็มูได้บาวแดงเอามาวางมาวาง วางใส่หมูเบิ้งปาดบาวแดงหมานก็มู
เต็มตาเลย ตรวจโจโก้เลย
แม่
นี่ตาเลย
พูดน่ะเอ
ตาสื่อ้ใส่หน่อยนี่ตามรดก
ย หมานก็มูเลย
ตามีของดี
อ่า
ตามรดกตัวนี้
เอ้ย
ตาบรรพบุรุษ
ผลงาน
ตาเสด็จตาเสด็จญา
ผลงานมือนี้ บ่ซ้ำมือว่าน เห็ดเบิดแล้วเห็ดไหว้แล้ว รอเห็ดรอบใหม่จ้าบัดนี้ เอ้ย
หมดสุดหมดสุด
อ่าย่างจนเมื่อยจนลา
เอาเฮ็ดหมองเก่า
อืม อ่าก็ถือว่าหมานอยู่ซ้ำนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า